ของที่อยากได้ก็ครบแล้ว เอ๊ะ แต่ว่าอยากหาเสื้อผ้า เออพี่คะ หนูขอลอง
ตัวอ่าตัวนั้นหน่อยได้ไหมคะค่ะตัวนู้นด้วยค่ะอันนู้นด้วยค่ะไม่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 อยู่ตรงนู้นค่ะใช่ค่ะทางขวาค่ะทางขวาใช่ค่ะค่ะตัวนั้นนะคะค่ะเอาตัวนั้นเลยค่ะ
เดี๋ยวขอไปลองเสื้อก่อนนะคะ Hi Michael ลองเสื้อหน่อยนะ ชุดนี้เป็นไงบ้างอะ
เล็กไป เล็กไปเหรอ เอาใหม่งั้นนะ ตัวนี้เป็นไงบ้างเธอ ไม่โอเหรอ มาแล้วต้องไม่โอ เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ฮะ ไม่โอเหรอ
มันรัดมากเลยอะมีตัวไหนใส่สบายๆไหมคะ อ่ะ โอเค ขอบคุณมาก ชุดนี้โอเคไหมอะตัวเอง ว่าไงไมเคิลสวยเปล่า ใส่สบายมากเลยอะ อุ้ยเหมาะกับสาวไซส์ plus อย่างเรา ไม่อึดอัด หายใจออก ผ้าเขาดีดี ชุดของอะไรคะ
Dress Up by Care
Dress Up by Care งั้นเอาชุดนี้เลยค่ะ จองไว้ให้หนูด้วย อย่าอย่าอย่าเพิ่งให้ใครนะคะ เดี๋ยวเอาชุดนี้เดี๋ยวไปลองอีกชุดหนึ่ง <laughs> โอเคไมเคิล ชุดนี้ของเขาเป็นไงบ้างตัวเอง Michael what do you think อุ้ยผ้าดีมากเลยอะค่ะ ใส่สบายสบาย อันนี้อย่าบอกนะว่าของ Dress Up by Care อีก
ใช่ค่ะ
ของ Dress Up by Care เหรอคะ
ใช่แล้ว
เอาสองชุดเลย ขอไลน์แล้วก็ ไอ จี ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะสั่งอีก You like it Michael ไม่พูดกับฉันตั้งแต่ต้นคลิป โอเคค่ะ
One step, two step and three.
สาวๆไซส์ plus นะคะที่กำลังหาเสื้อผ้าอยากจะได้เสื้อผ้าดูดี ใส่สบายแบบ Kethy นะคะ ก็อย่าลืมนี่เลย ติดต่อ Dress Up by Care ค่ะ